ตัวนี้ค่ะ พิโก้ จี บูสเตอร์ มาส์ก นะคะ ตัวนี้เป็นมาสก์แผ่นนะคะ เก็บกับความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยบำรุงผิวหน้าของเราให้มีความชุ่มชื้นอย่างยาวนานค่ะ ซ่อมผิวแบบเร่งด่วนนะคะ เป็นมาสก์แบบแผ่นค่ะ ตัวเตยเนี่ยจะมีเคล็ดลับเวลาที่เตยจะต้องรีบใช้หน้าหรือว่าจะไปออกงานนะคะ แล้วแบบช่วงนั้นพักผ่อนน้อย เตยก็จะจัดนี่เลยค่ะ มาสก์แผ่นแบบนี้ ยิ่งตัวนี้เนี่ยเขาใส่สารสกัดมาแบบเต็มเหนียวเลย คือเป็นสูตรกู้หน้าเร่งด่วนเลยก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้เตยจะชอบใช้มาสก์เป็นมาสก์ก่อนนอนค่ะ ซึ่งมาสก์ตัวนี้จะแบ่งเป็นสามชั้นนะคะ แกะออกมาให้ลอกชั้นสีขาวออกก่อน ทิ้งไว้สักสิบนาที แล้วก็ค่อยลอกแผ่นสีฟ้า